โรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 ภายใต้การบริหารงานโดย นายไกรสร พึ่งพบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา การนำเสนอผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี 2568 จากการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ 21 การจัดการเรียนการสอนจึงต้องพร้อม ปรับเปลี่ยนให้เท่าทันโลก นำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนบทบาทของครูผู้สอนแบบบรรยายมาสู่การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning เพื่อทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะ สมรรถนะ และประสบการณ์ตรง สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องและเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2569 ข้อที่ 2 กำหนดให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในสังคมร่วมสมัย พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และส่งเสริมความรักชาติศาสน์กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ถูกมองว่าน่าเบื่อ และวิธีการจัดการเรียนการสอนยังขาดเทคนิคการถ่ายทอดความรู้ที่น่าสนใจ ทำให้การจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จึงนำไปสู่การออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ อโยธยาเสมือนจริง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านโลก Metaverse ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้ห้องเรียนเสมือนจริง Metaverse ส่งเสริมทักษะด้านการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และการพัฒนาตนเองของนักเรียน ขั้นตอนการดำเนินงานได้นำรูปแบบการดำเนินงานตามหลักของ ADDIE Model มาใช้ในการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ อโยธยาเสมือนจริง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านโลก Metaverse 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การวิเคราะห์ Analysis วิเคราะห์สภาพทั่วไปและปัญหาของนักเรียน 2. การออกแบบดีไซน์ ออกแบบสื่อการสอนห้องเรียนเสมือนจริง อโยธยา Metaverse 3. การพัฒนา Development นำสื่อการสอนห้องเรียนเสมือนจริง อโยธยา Metaverse เรื่องอาณาจักรอยุธยา โดยใช้ Application Spatial ที่สร้างเสร็จแล้วเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญ 5 ท่าน เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินคุณภาพของสื่อ และนำผลการประเมินของผู้เชี่ยวชาญมาปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตามคำแนะนำเพิ่มเติมของผู้เชี่ยวชาญ 4. การนำไปใช้ Implement นำสื่อการสอนห้องเรียนเสมือนจริง อโยธยา Metaverse ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และประเมินผลการใช้สื่อว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคใดบ้าง เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มีความเหมาะสมกับนักเรียนมากยิ่งขึ้น 5. การประเมิน Evaluation มีการประเมินผลการดำเนินการทุกขั้นตอน เพื่อตรวจสอบการวิเคราะห์ การออกแบบการพัฒนาและการนำไปใช้ ทั้งยังมีการประเมินนักเรียนว่าสามารถเรียนรู้ได้บรรลุตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้ โดยเน้นการประเมินทั้งก่อนเรียน และหลังเรียน เพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ที่เกิดจากการใช้สื่อการสอนห้องเรียนเสมือนจริง อโยธยา Metaverse ที่สร้างและพัฒนาขึ้น ผลงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อโยธยาเสมือนจริง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านโลก Metaverse เกิดความรู้ความเข้าใจในรายวิชาประวัติศาสตร์ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น ครูผู้สอนได้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นำไปใช้ได้จริง เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางและแพร่หลาย ทำให้ได้รับรางวัลดังนี้ 1. การประกวดนวัตกรรมประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ด้านนวัตกรรมการสอนประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 2. การประกวดแผนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แผนบูรณาการวิธีการทางประวัติศาสตร์ การศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 3. การประกวดนวัตกรรมประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ด้านนวัตกรรมการสอนประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 4. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงในการคัดเลือกสรรผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี 2567 ระดับภูมิภาค ด้านการจัดการเรียนรู้จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา 5. ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพโครงการใครๆ ก็ไปห้องเรียน ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 6. ได้รับรางวัลห้องเรียนระดับคุณภาพ ระดับประถมศึกษาตามโครงการนิเทศถึงใจใครๆ ก็ไปห้องเรียน ห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 และจากการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม อโยธยาเสมือนจริง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านโลก Metaverse โรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 การเผยแพร่ผลงาน มีการเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมไปยังกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจประโยชน์และการนำไปใช้ต่อยอดในวงการศึกษาและสังคมวงกว้าง การเผยแพร่นวัตกรรม อโยธยาเสมือนจริง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านโลก Metaverse มีการเผยแพร่ดังนี้ 1. เสวนาทางวิชาการ ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงานนวัตกรรมและถอดบทเรียนโครงการ ต่อยอดกิจกรรม 12 เดือน เวบินาร์ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคตเพื่อประยุกต์ใช้ในห้องเรียน ปีงบประมาณ 2566 วันที่ 24 กันยายน 2566 ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 2. เป็นวิทยากรนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ให้แก่คณะครูจากโรงเรียนบ้านห้วยทรายทุ่งมน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 3 ในวันที่ 13 ธันวาคม 2566 3. เป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการพัฒนารูปแบบการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานประกันคุณภาพของสถานศึกษาขนาดเล็ก 6 โรงเรียนในหัวข้อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ วันที่ 25 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 4. จัดนิทรรศการผลงานและนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ในงานบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการโรงเรียนไตรภาคีระหว่างโรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา โรงเรียนมัธยมวิทยาศาสตร์ข้อปาลา บาตัด รัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย และโรงเรียนตุนไซเอ็ดเช ชาฮาบูดิน รัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย ณ โรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น วันที่ 17 ธันวาคม 2566 5. เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมห้องเรียนเสมือนจริง Metaverse ผ่านสื่อดิจิทัล เช่น เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน Spatial และเผยแพร่ทาง Facebook โรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา 6. เผยแพร่ผลงานวิชาการนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคตด้วยสื่อ การสอนเสมือนจริง Metaverse บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ให้กับโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 7. นำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ในงานบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนา แห่งความเป็นเลิศ ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา กับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 และสถานศึกษาร่วมพัฒนา 8. นำเสนอโรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการบริหารสถานศึกษา ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 ที่ผ่านการประเมินครบรอบ 1 ปี โรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้มีการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมอย่างหลากหลาย ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข